สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้บุรันสิพาพี่น้องมาเบิ่งบุรันลับมีดกรีดยางพี่น้อง มาลับมีดกรีดยางนำบุรันจ้า หินที่บุรันสิใช้มีอยู่มีอยู่สามสามขัดอันสามสามอื่นทำหยังสามเบอร์เนาะ สามเบอร์พี่น้องก็คือเบอร์หยาบจ้านี่เบอร์หยาบ แล้วก็รองลงมาก็เป็นเบอร์ เบอร์ละเอียดปานกลางพี่น้องแล้วก็เบอร์ละเอียดสีนี้จ้า ที่บุรันสิใช้พี่น้อง บุรันสิใช้หินหยาบ ลับก่อนพี่น้องคัดก่อนจ้ะอันดับแรก อันตัวนี้เป็นมีดที่ผ่านการใส่มาแล้วพี่น้องบ่แม่นมีดซื้อใหม่จ้ะที่ว่าเขาใส่มาแล้วกรีดยางมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลับเพื่อสิกรีดอีกเมื่อแรกนี้จ้ะ หินหินหยาบลับก่อนพี่น้อง ลองก่อนจ้ะอันดับแรก บ่ต้องบ่ต้องขาออกหลายเด้อพี่น้องเพราะว่ามีดเฮา มันมันบางอยู่แล้วจ้ะเพราะว่าเฮาผ่านการใช้งานมาแล้ว หลายเทื่อแล้วพี่น้องเขาเอาเอาตัวนี้ร่องก่อนจ้ะบุรันสิรับรับด้านในก่อนพี่น้องนี่ นี่ เขาก็แค่รับรับไปจังซี่พี่น้อง บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยัง คักจ้ะตัวนี้
การลับมีดนี่มันก็มีร้อยแปดวิธีครับ วิธีอาจสิเป็นวิธีที่เก้าสิบเก้าก็ได้ครับ
บุรันรับด้านนี้แล้ว บุรันบ่ได้รับโดดนี่พี่น้องเอาซ้ำนี่จ้ะ
คือมันอาจสิเป็นวิธีที่
แล้วก็เปลี่ยนมาข้างนี้พี่น้อง
ที่หกสิบก็ได้ครับ วิธีนี้ครับ
นี่ เปลี่ยนมาด้านนอกพี่น้อง ตรงซ้อนมีดนี่บุรันสิบ่บ่รับหลายพี่น้องเพราะว่ามันมันบางแล้วจ้ะคันเฮาไปรับคักมันสิหักพี่น้องเวลาเฮา ไปกรีดพอตายอย่างไหมพี่น้อง
เราเราสิ เราสิลับทั้งขอบมันก่อนแม่นบ่ครับ
นี่จ้ะบุรันสิบ่เน้นหลายตัวนี้บุรันสิหาหน่อยๆนิดเดียวพี่น้องนี่ นิดเดียวนี่นิดเดียวอี นี่จ้ะพอแล้วซ้ำนี่ ตัวนี้เป็นหินหยาบแล้วพี่น้องนี่อันดับแรกจ้ะอย่าลืมว่าเป็นหินหยาบพี่น้อง แล้วก็บุรันก็มารับด้านในอีกนี่ นิดเดียวคือกันพี่น้อง บ่ขาออกหลายจ้ะเพราะว่ามันสิบางเกินพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้อั่น เวลาเรารับไปจังซี่คมมีดนี่มันสิพับขึ้นไว้พี่น้องมันมันสิบ่ได้จ้ะ ต่อไปนี่บุรันสิใส่เบอร์นี้พี่น้องรับคือเก่าเลยจ้ะคือเก่ากับเมื่อกี้นี่ คือเก่ากับอันหินตัวแรกพี่น้องนี่ รับไปจังซี่พี่น้อง ตรงซ้อนมีดนี่บุรันสิว่าหาคักบุรันสิหาเพียง เพียงหน่อยๆพี่น้องหากดกดสองสามบาทแล้วก็เฮาสิมาเน้นลวงช่วงนี้จ้ะนี่นี่ ช่วงนี้พี่น้องช่วงข้างๆมันนี่จ้ะ นี่ หาไปเลยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ เสร็จแล้วก็มาด้านนี้พี่น้อง ด้านนี้จ้ะนี่ นี่เฮาสิมาเน้นช่วงนี้พี่น้องนี่นี่ หาไปเลยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่พี่น้อง มองนี่บุหลันหาเฮ็ดหยังทั้งๆที่มันเป็นมองที่มันถูกกับอันบ่ได้บ่ได้เอามองนี่กรีดยางพี่น้อง หาเพื่อหยังเพื่อบ่ให้มันมีท้องพี่น้องนี่ มันยังสิว่าเป็นท้องปุ่งจ้ะเวลาเขาเขากรีดไปกรีดมามันสิเป็นท้องปุ่งออกพี่น้องนี่ มันสิมีมันสิมีอันมีดรุ่นหนึ่งที่เขาเจ้าเฮ็ดมาแบบบ่ต้องบ่ต้องมีตรงนี้เลยพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นรุ่นรุ่นแมคโครไหมพี่น้อง เพื่อหยังเพื่อสิบ่ได้ขายยากเลยพี่น้องตัวนั้น นี่แล้วแล้วบุหลันก็มารับด้านนอกนี่คือเก่าพี่น้อง นี่ ด้านนี้บุหลันสิรับแค่รอบเดียวพี่น้อง นี่ บุหลันจับแค่รอบเดียวด้านหลังนี่ นี่พี่น้อง หาไปเลยจ้ะ ตรงซ้อนมีดนี่ก็คือเก่าน่ะพี่น้อง รับบางเล็กน้อยจ้ะเพราะว่ามันบางอยู่แล้ว นี่ นี่พี่น้อง ไม่ต้องไปหาคักจ้ะ เอาแค่นิดเดียวก็พอ นี่เสร็จพี่น้อง จุ่มน้ำจังหน่อยจ้ะ รับด้านนี้ที่นี่ ก่อนก่อนที่จบ ก่อนที่จบของหินตัวนี้พี่น้อง นี่ บุหลันที่ใส่ใส่วิธีรับของบุหลันนี่เทคนิคของบุหลันเลยนี่บุหลันที่รับคือกันตลอดจ้ะ หินสามหินสามเบอร์นี่บุหลันที่รับคือกันเลยพี่น้อง นี่ รับคือกัน ก็คือจบจากหินตัวนี้ ก็คือเอาตัวนี้ร่องต่อเลยพี่น้อง รับคือกันได้จ้ะคือรอบนี้
เห็นละเอียดเนาะครับ
ละจ้ะหินละเอียด เอาสิมารับด้านนี้ก่อนคือเก่านี่ รับข้างในนี่ก่อน นี่จ้ะตรงซ้อนมีดเท่ากับว่าต้องไปเน้นมากคือคือเก่าแหละพี่น้อง นี่จ้ะ นี่พี่น้อง บุหลันเฮ็ดเร็วๆเลย นี่จ้ะนี่ เฮ็ดจังซี่พี่น้อง เทคนิคของบุหลันได้นี่ บุหลันเฮ็ดใส่เองพี่น้อง รับเองกรีดเองจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
รับท่ามกลางธรรมชาติครับ
จ้ะ พี่น้อง
ท่ามกลางท่ามกลาง <laughs> ต้นไม้ครับ
<laughs> รับคือเก่าจ้ะคือเก่ากันเลยพี่น้อง เปลี่ยนแค่ใส่เปลี่ยนแค่เบอร์ของหินซื่อๆจ้ะรับคือเก่าเลยพี่น้อง นี่ตรงซ้อนมีดนี่เขาก็ค่อยรับที่หลังคือเก่า รับบางบางเล็กน้อยพี่น้องไม่ต้องไปรับมากจ้ะนี่
ไผมีดบ่คมก็เอามาให้บุหลันลับให้ก็ได้นะครับครับ
<laughs> พี่น้องนี่
ยินดีนะครับ
ปิดท้ายได้จ้ะนี่ ปิดท้ายได้ที่นี่บุหลันสิพาพี่น้องไปกินนายอย่างเมืองคนที่นี่
ฝากฝากฝากช่องฝากช่องนะครับ
มีดสีคมดีวะ พี่น้องฝากช่องด้วยจ้ะบันที่นี่บุหลันสิฝากช่องบุหลันผลเลขาเพื่อ ให้พี่น้อง คันพี่น้องสนใจพี่น้องมากะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง พี่น้องนี่สีเสียแล้วจ้ะนี่ นี่เรียบร้อยพี่น้องนี่คือการรับมีดของบุหลันจุ่มน้ำ จุ่มน้ำไปเสียดพี่น้อง ไปเสียดเดี๋ยวบุหลันสิพาไปลอง